ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ หัวข้อพลังจิต พลังจิตที่คุณมีนะคะ เป็นเรื่องของการเยียวยาความเจ็บปวด ความรู้สึกท้อถอยในชีวิตความเบื่อหน่ายนะคะ คุณเป็นสาย healing ค่ะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นความศรัทธานะคะ ความยืดหยุ่นในชีวิต ใครที่กำลังทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจนะคะ เมื่อได้มาอยู่กับคุณ เขาจะปรับทัศนคติโดยอัตโนมัติ กลายเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความกล้าหาญออกจากความเศร้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คุณเองอาจจะสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ หรือว่าสัตว์เลี้ยงได้เป็นอย่างดีนะคะ มีความเข้าใจภาษาของสัตว์หรือว่าต้นไม้นะคะ คุณอาจจะรักสัตว์รักต้นไม้รักเด็ก แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถด้านพลังจิตในเรื่องของการเยียวยาการปรับทัศนคติการฮีลลิ่งแล้วก็ผลักดันคนให้ไปสู่ความสำเร็จค่ะ นี่คือพลังจิตของคุณ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ